เสร็จแล้วสามอันนี่ อันนี้เสร็จแล้วแต่กุหลาบน่าจะถูกโดนหลอก เป็น มาวันนี้แดดร้อนขี้เกียจเข้าสวน จะประกอบไอเนี้ยไปไว้ให้กุหลาบมันเลื้อยขึ้นเนาะนี่ ซื้อมาสามอันยังไม่ได้ประกอบเลย ประกอบยากหรือเปล่าเนาะ มาดูกันเพื่อน เอา โอ้โห เฮ้ยงาน A B C D E 2 2 12 อันไหน2อันไหน12ล่ะ อะไรของมันเนี่ย นับ 22อันนี้11 11อันไหน11อันนี้อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10มาเพื่อนๆทำยังไงล่ะทีเนี้ย ต่อคนเดียว อันไหนวะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้มี12 2 4 6 8 10 12อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัวนี้2 4 6 8 10 12โอเค อันนี้มาอีกอันหนึ่งล่ะ อันนี้ ตัวนี้11 2 4 6 8 10 11โอ้ยทำยังไงล่ะทำยังไงล่ะ อันนี้ แค่นี้กระจอกแค่นี้ เต็นท์นั้นยายยังทำคนเดียวเลย ถ้าใครได้ดูคลิปนะเนี่ยไอ้เต็นท์เนี่ย เต็นท์ตัวเนี้ยนะยายประกอบคนเดียวเลยนี่ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่า ที่ยายประกอบเนี่ยดู ไม่มีใครจับให้เลยได้นี่ นี่ ประกอบทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนี่ คนเดียว ถ้า FC ยายจะรู้ ยายถ่ายคลิปให้ดูเลยไม่มีใครช่วยจับเลย ดูอันนั้นกระจอก <laughs> ไอตัวนี้กระจอก เล็กๆขนาดนี้เออแหมคุยโม <laughs> กระจอกคอยดูตอนข้างบนโค้งอะตอนทำโค้งอะ <laughs> คุยโม้ไปก่อนทำยังไม่เสร็จเลยโม้ไว้ <laughs> โม้ไว้ก่อน ถ้าทำไม่ได้ทำไงล่ะ ถ้าทำไม่ได้ <laughs> ยายเขาทำก็เด้อ มาลุยกัน เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ต่อโค้งแล้วโค้งแล้วเพื่อนๆ นี่ได้แล้วครึ่งหนึ่งเก็บก่อนมาต่ออีกครึ่งหนึ่งนี่ โอ้ ทำยังไงอะ สูง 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 เอาไงดีอะทีนี้ สูงเกิน เอายังไง ยังไง ยังไงดีเนาะ ได้แล้ว ทิ้ง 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 โอ้ย ชิบหายเลยที เอาออกไม่ได้ เอ้ย ดอกไม้ยายหัก โอ้ย ดอกไม้ยายหัก นี่ โอ้โห โอ้ย ตรงนี้น่าใส่ไว้เว้ย น่าปลูกว่ะ ตรงนี้ว่านี่ เห็นไหมเพื่อนๆ น่าปลูกเว้ย <laughs> เป็นซุ้มไปเลย ยายทำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปตั้ง ใหญ่นะ นู่น น่าจะซื้อสองอันเนาะ ด้านนู้นอันหนึ่ง ด้านนี้ แล้วก็เลื่อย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  ทำไว้ก่อน ทำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปตั้ง นี่ พี่หมื่นเก็บผ้า ยายประกอบอันนี้ เขาเก็บผ้า เสร็จแล้วสามอัน นี่ อันนี้เสร็จแล้ว แต่กุหลาบน่าจะถูกโดนหลอก เป็นกุหลาบธรรมดา ไม่ใช่กุหลาบเลื้อย เนี่ย ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงโน้นอันหนึ่ง อันซื้อมาทีหลัง ซื้อมาทีหลังน่าจะกุหลาบเลื้อย แต่ว่ายายเอาไว้ให้ขึ้นตรงนี้ เนี่ย นี่ที่ซื้อมาวันนั้นทีหลัง